ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ทาง CBNThailand เพื่อทุกคนจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ ไปด้วยกันครับ คำว่ากลับมาเป็นเพื่อนกันก็บ่งบอกในคำถามอยู่แล้วว่า แล้วคุณเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนไหม ต้องเข้าใจก่อนว่าความสัมพันธ์ที่เรียกว่าเพื่อนเนี่ย มันคนละแบบกับความสัมพันธ์ที่เรียกว่าแฟน ก่อนคุณเป็นแฟนกันน่ะคุณคุณมีต้นทุนความเป็นเพื่อนกันมาแค่ไหน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีนานา รายการที่จะชวนพูดคุยในเรื่องต่างๆ นานา โดยเฉพาะเรื่องของครอบครัว วันนี้ผมชินภัทร พัฒน์สุทธิโชติ
ครับผมเบสณัฐพงษ์ผู้ภักดีวงศ์นะครับ
สวัสดีครับพี่เบส
โอ้กลับมาเจออีกครั้งหนึ่งนะครับบอส
โอ้โห กลับมาได้ไปเรียนรู้เรื่องราวต่างๆมามากมาย แล้วจริงๆ เรากลับมาพูดคุยกันครั้งนี้ เราก็จะกลับมาพูดคุยเรื่องความรักอีกทีหนึ่งครับ
โอ้โห เห็นนะบอสต้องเห็นความรักลอยมาตลอดเวลาแบบนี้ <laughs> วันนี้มีเรื่องอะไรครับความรัก
เบ่งบานเต็มไปหมดแล้วครับผ่านมา จริงๆเราเราชวนคุยเรื่องของความรักในวันนี้ก็จะค่อนข้างไปในทางที่ความรักที่ค่อนข้างจะเศร้าๆนิดนึงนะครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะเราจะพูดถึงพูดคุยถึงความสัมพันธ์ของ ผลของความรักที่ไม่สมหวังละ
อ้าว อยู่ในฤดูกาลนี้อยู่เหรอ
เออ ก็ผ่านมาบ้างนะครับ
<laughs> อ่าทุกคนต้องเคยเคยเจอบ้างเนาะไม่มากก็น้อยฮะ
ใช่ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมว่าเป็นเป็นประเด็นที่คนพูดคุยอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็ร้อยทั้งร้อยต้องผ่านประสบการณ์นี้ก็คือ
อืม
การเลิกลานั่นเอง
อ๋อ เหมือนคบกันแล้วก็ไปต่อไม่ได้ก็เลิกกัน
ใช่ แต่ประเด็นสำคัญมาอยู่ตรงนี้ครับว่าหลังจากที่เลิกลาแล้วเนี่ย เรายังจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่หรือเปล่า
อืม
เราจะกลับมาเป็นเพื่อนกันได้ไหม
อืม
ในมุมมองของพี่เบสครับ ยังรู้สึกว่า เราเลิกกันแล้วเนี่ย เราจะกลับมาเป็นเพื่อนกันได้ไหม
โอ้ถ้าตอบแบบว่าตอบแบบโลกสวยเนาะตอบแบบว่า <laughs> สัมภาษณ์ดารานะก็แน่นอนไม่คบกันก็ต้องเป็นเพื่อนกันได้ แต่ในความเป็นจริงอ่ะ
ครับ
โอ้ตอบยากมากนะครับ ฟังดูเหมือนเป็นคำถามง่าย แต่เป็นคำตอบที่ซับซ้อน เพราะมันอยู่ที่ว่าก่อนคุณเป็นแฟนกันอ่ะคุณคุณมีต้นทุนความเป็นเพื่อนกันมาแค่ไหน
ใช่ครับ
ถูกไหม
และอีกอย่างหนึ่งก็คือ แล้วคุณเป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือเปล่าอีกอย่าง
อ่ะด้วย อันนั้นก็มีผล
ด้วยประเด็นใช่ไหมครับ
เพราะว่าบางคู่เนี่ยเหมือนกับพอพอเริ่มแบบปิ้งปังรักกันเนาะก็อาจจะแบบว่าข้ามสถานะหรือเขาอาจจะบอกก็เป็นเพื่อนกันนะสามวันถ้วน <laughs> แล้วเขาเป็นแฟนเลยอะไรเงี้ย
<laughs> ครับ
หรือมันมันไม่ได้มีช่วงโอกาสที่เป็นเพื่อนต้องเข้าใจก่อนว่าความสัมพันธ์ที่เรียกว่าเพื่อนเนี่ยมันคนละแบบกับความสัมพันธ์ที่เรียกว่าแฟน อ่ะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหลายคนอาจจะบอกว่าก็เป็นเพื่อนก่อนแล้วค่อยเป็นแฟน
ใช่ครับ
แต่ถามว่าความสัมพันธ์เพื่อนตรงนั้นน่ะก่อนเป็นแฟนมันเหมือนกับเพื่อนทั่วๆไปหรือเปล่า
จริงๆมันก็ไม่เหมือนนะ มัน
ไม่เหมือนเลยแล้ว
มันก็เหมือนเกิดกระโดดเข้ามาสู่ความสัมพันธ์ที่พิเศษกว่าเพื่อน
ใช
ใช่ไหมครับ
่ เพราะฉะนั้นอันนั้นจึงไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เรียกว่า friendship หรือมิตรภาพหรือเป็นเพื่อนจริงๆ ฉะนั้นไอ้ต้นทุนตรงนี้แหละครับที่บางทีมันโดนลวงอยู่ ฉะนั้นเนี่ยถามคำถามอ่ะย้อนกลับมาที่บอสถามว่าถ้าเลิกกันจะกลับมาเป็นเพื่อนกันได้ไหมคำว่ากลับมาเป็นเพื่อนกันก็บ่งบอกในคำถามอยู่แล้วว่าแล้วคุณเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนไหม
อ่า
ถูกไหม
ก็ต้องดูก่อนว่าเราเคยเป็นเพื่อนกันมาหรือเปล่า
ถูกซึ่งมันก็จะมีสองเคสก็คือหนึ่งแต่ก่อนอาจจะเป็นเพื่อนกันจริงๆนะยังไม่ได้ปิ๊งปังกันแล้วพออยู่กันไปรู้สึกเอ้ยผูกพันกันเออเราน่าจะใช้ชีวิตไปด้วยกันได้อ่ะก็เตยเป็นแฟนกันถ้าอย่างเงี้ยมีแนวโน้มที่ต่อให้เลิกราครับถ้ามันยังไม่ได้จบด้วยปัญหาอะไรใหญ่โตนะ
ครับ ครับ
มันยังมีต้นทุนเพื่อนนะครับ buffer อยู่ก็ยังกลับไปเป็นเพื่อนไม่น่าจะยากนักแต่สำหรับบางคู่ที่ไม่ใช่มาลักษณะเนี้ยก็คือมาถึงก็คือกระโดดเข้าไปสู่การเป็นแฟนอย่างรวดเร็วหรือแม้แต่อ้างว่าเป็นเพื่อนก่อนก็ไม่ใช่เพื่อนจริงๆหรอกมันเป็นเพื่อนแบบว่าหวังจะเป็นแฟนเลยเราเนี้ยมันจะอีกแบบนึงนะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์แบบนี้มันจะหวือหวากว่าไม่ได้บอกว่าผิดแต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่อิงอยู่บนความรู้สึกที่หวือหวา
ครับ อา
เหมือนเหมือนช่วงโปรโมชั่นอะ
ครับ
โลกเป็นสีชมพูอะเวลาเราคบใครแล้วก็แบบทุกอย่างมันดีไปหมดเนาะเพราะว่าคนสองคนเวลารักกันอะมันก็พยายามบิดเหมือนรูบิกบิดหน้าสีเดียวกันมาเจอกันให้ได้อะ
ครับ
แต่ยังไม่เห็นเลยว่าไอ้สีอื่นๆน่ะคืออะไรส่วนใหญ่เวลาเราคบเพื่อนปกติของเราทั่วๆไปเพื่อนซีเพื่อนสนิทเพื่อนที่เรียนกันมามันจะเคยเห็นกันมาทุกมิติไงพอพอเห็นภาพเนาะมันจะรู้ว่านี่เป็นยังไงเคยทำอะไรมามีทั้งเรื่องดีไม่ดีเรื่องแย่อะไรมานั่นน่ะคือเพื่อน
ครับ ครับ
อ่าถ้าเพื่อนในในนิยคำนิยามเป็นเช่นนั้นก็ต้องกลับมาดูว่าแล้วคุณรู้จักแฟนหรือคนรักคุณน่ะในแบบนั้นหรือยังเพราะส่วนใหญ่อ่ะการที่เราบอกว่าไม่อยากจะเป็นแฟนของคุณอีกต่อไปเพราะเราดันไปเห็นมุมมุมอื่นน่ะที่
อืม ใช่
นี่แหละคือเพื่อนแต่เรารับไม่ได้ไงฉะนั้นมันมันจึงแตกต่างคำถามนี้จึงเป็นคำถามที่ซับซ้อนนะมันเหมือนกับมันต้องดูว่าแล้วระหว่างการคบนั้นต้นทุนความเป็นเพื่อนมีแฝงอยู่ในความเป็นแฟนไหม
แต่ในทางตรงกันข้ามอะพี่เบส
เออ
ด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันมา เขาถึงบอกว่าห้ามเอาเพื่อนมาเป็นแฟน หลายๆคนเคยได้ยินมาแบบนี้
มันเป็นความเชื่อนะ
เหรอฮะ
ก็ไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิด
แล้วถ้าสมมติว่ายิ่งยิ่งยิ่งเราสนิทกันมากรักกันมากมีเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน
เออ
แล้วยิ่งมาทำให้เจ็บช้ำน้ำใจล่ะ คือแบบมันก็ยิ่งแบบเจ็บปวดหักหลังสุดท้ายแล้วมันจะกลับมาเป็นเพื่อนกันได้เหรอครับพี่เบส
ถ้าไปถึงขั้นนั้นแล้วอ่ะยังคบกันเป็นเพื่อนอยู่อีกเหรอ
<laughs> อ้าวก็จริงนะ
<laughs> เออพี่ว่าถึงตรงนั้นน่ะเขาไม่น่าจะเข้ามาฝ่าด่านมาเป็นเพื่อนสนิทเราตั้งแต่แรกเราหรือเปล่าหรือในความเป็นจริงอ่ะเพื่อนเราที่อาจจะสนิทกันตั้งแต่ตอนเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่พอเราโตขึ้นนะครับเรามีแวดวงเราทำงานเราเจอสังคมจริงๆรูปแบบของของมิตรภาพหรือเพื่อนพวกนี้มันก็เปลี่ยนหน้าตาไปนะมันจะมีเพื่อนบางคนเสมอที่ไม่ว่าจะไปอยู่ไหนมาแต่พอกลับมามันก็คอนเน็กกันได้ทันทีอ่ะ
อืม อ่า
ถูกป่ะ
ครับ
กับอีกกลุ่มนึงที่แบบว่าเอ้ยพอเริ่มห่างกันอ่ะก็เขากลับมาอีกทีเหมือนจะต่อกันติดบางทีก็เหมือนกับเอ้ยไม่ไม่เหมือนเดิมอ่ะซึ่งไม่ได้บอกว่าใครถูกหรือผิดมันก็เป็นรูปแบบความสัมพันธ์เพราะว่าเขาก็มีชีวิตของเขาเรามีชีวิตของเราเท่านั้นเองฉะนั้นสุดท้ายแล้วอะครับเพื่อนในชีวิตของเราอ่ะมันก็จะมี มีวงที่แตกต่างและมากและน้อยลงตาม ตามช่วงเวลาของชีวิตเราอะเป็นเรื่องปกติ
สำหรับคนที่คบกันมานานๆแบบเป็นแฟนกันมานานๆยิ่งรู้จักยิ่งรักกันมากอะครับ
เออ
มันเกิด <tsk> มันหลังจากเลิกไปแล้วที่จะกลับมาไม่ได้เพราะเพราะมันรู้สึกคาดหวังไหมครับมันมีความคาดหวังเข้ามาเกี่ยวข้อง
นั่นแหละครับ เพราะว่าความคาดหวังมาจากอะไรล่ะความคาดหวังมาจากความรู้สึก
อืม
พอไอ้โหมดเนี้ยที่ที่เมื่อกี้พี่บอกว่าพอเป็นโหมดคู่รักอะที่ทุกอย่างมันใช้แต่ความรู้สึกที่หวือหวาแต่มันไม่ได้อยู่บนรากฐานที่แข็งแรงอะ
ครับ
ฉะนั้นพอมันเริ่มรู้สึกกันเยอะมากขึ้นเรื่อยๆมันกลายเป็นว่าคบกันบนความรู้สึก แน่นอนความรู้สึกที่ดีมันก็สร้างหูอารมณ์ที่มันความรู้สึกที่ดีมากเนาะ
ครับ
มันก็ฟีดเราอะเราก็แบบโอ้โหแบบวันนี้ตาเปล่งประกายรู้สึกทุกอย่างมันแบบเป็นดีไปหมดน่ะมัน positive เขาทำอะไรไม่น่ารักเราก็เห็นทุกอย่างน่ารักเคยเคยอยู่ในโหมดนี้ไหมคือแบบเออใครบอกอะไรมาก็ไม่เชื่อเพราะว่าเราแบบเราชอบคนเนี้ย
อืม ได้
อ่ามันก็เหมือนหูตามืดบอดอะแต่ถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ไม่ได้บอกว่าผิด เพียงแต่ว่าพอมาอยู่ในโหมดนั้นน่ะพอเดี๋ยวโหมดเนี้ยเราเรียกว่าตกร่อง
ครับ
เออต้องบอกอย่างนี้นะมันเหมือนกับตกร่องอยู่บนความไม่จริงเพราะว่าเราเหมือนกับไปวาดฝันเขาเกินมนุษย์ในบางเรื่องอะ แต่เราไม่ได้อยู่ความเป็นจริงของบุคคล
อืม
พอมันเป็นแบบนั้นปุ๊บพอความจริงเริ่มปรากฏอะความรู้สึกที่มันเคยเกินเกินปิ้นปิ้นอะมันตกล่องอะครับมันก็จะเทิร์นมากลายเป็นความคาดหวังบางอย่างที่เราไม่ได้รับการตอบสนอง
อือฮึ
พอไม่ได้รับเราก็จะเจ็บ แล้วก็มักจะเจ็บมากกว่าปกติ
ใช่
โดยมาจากไหนไม่รู้คือมันมัน
เพราะเราเชื่อว่ามันจะได้ตามที่เราหวังอา
ใช่ ยิ่งเราคาดหวังเกินความเป็นจริงเยอะก็มีแนวโน้มที่เราจะเจ็บเยอะเพราะมันไม่อยู่บนความเป็นจริง
อืม
แต่พูดแบบนี้สำหรับคริสเตียนเราเนี่ยเราก็เชื่อว่ายังไงเรามีความหวังใจได้แต่มันต้องอยู่บนความเป็นจริง
ครับ
ไม่ใช่แบบว่าเอองั้นก็ตั้งอารมณ์เป็นกลางไปเลยแล้วกันไม่ต้องรู้สึกอะไรใดๆมันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นเพราะว่าพระเจ้าก็สร้างทุกความรู้สึกมาให้เป็นพรกับชีวิตเรา แต่เราต้องใช้มันอยู่บนความจริง และอยู่บนพระวจนะของพระเจ้า ฉะนั้นน่ะเราต้องหันกลับมาสังเกตตัวเองมากกว่าว่าแล้วเราใช้ความรู้สึกเราอะอยู่บนความจริงแค่ไหนซึ่งมันพูดง่ายนะแต่แต่มันมองไม่ง่าย พอเมื่อเราตกอยู่ในอยู่ในร่องเนี้ย
ใช่ครับ ครับ
โลกเรามันก็อยู่ในร่องเนี้ย ทุกอย่างมันก็จะสวยงามไปหมดในร่องของเราเนี่ย <laughs> มันถึงบอกว่าจริงๆก่อนจะไปถึงจุดนั้นเนี่ย
<chuckles>
มันจึงเป็นสิ่งที่ที่พูดกันเสมอว่าก่อนจะแบบว่าไปคว้าใครมาเป็นแฟนเนี่ยหรือตกลงปรงใจกันเนี่ยให้มันความรู้สึกมันเบาบางลงไปสักสักสักระดับหนึ่งก่อน อย่ารีบ
อืม
เพราะถ้าคบกันช่วงพีคอ่ะมันจะดีนะช่วงแรกๆอ่ะ แต่มันจะไม่นาน
อา
เพราะเดี๋ยวพอความจริงปรากฏอ่ะในความเป็นจริงมนุษย์อีกคนนึงมันก็มีส่วนที่เราชอบและไม่ชอบอยู่แล้วมันเป็นมันเป็นความเป็นจริงเนาะ เราไม่สามารถชอบใครทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในตัวเขาได้หรอก
ครับ
สักสักพักหนึ่งพอรู้จักกันไปมันก็จะเห็นความไม่น่ารักของเขาบางอย่างหรือพฤติกรรมที่เราไม่ชอบ นั่นแหละของจริง
มันอยู่ที่ว่าเราจะเรียนรู้ความไม่น่ารักซึ่งกันและกันได้แค่ไหน
นั่นแหละ
แต่ผมมาเห็นหลายคู่มากๆเลยที่แบบ
เออ
ไม่เคยเป็นเพื่อนกันก่อนแต่มาเจอกันแล้วก็ปิ๊ง
ครับ
แล้วก็คบกันเลย
อืมรักแรกพบ
รักแรกพบแล้วก็คบกันเลย แต่พอเลิกกัน กลับกลายมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้
อาเป็นไปได้
อา
อา อันนี้ถ้าสังเกตดูมันจะเกิดขึ้นหลังจากที่คบกัน แต่เขาคบกันบนพื้นฐานความเป็นจริง แม้ว่าช่วงโปรโมชั่นหมด
อือฮึ
แต่เขา turn ความรักของคู่รักส่วนหนึ่งกลายเป็นความรักแบบมิตรภาพ ถ้าในประสบการณ์ร่วมกันมันมีต้นทุนที่ดี มันก็เหมือนเริ่มเป็นเพื่อนกันอยู่ในบทบาทของคู่รักก็เป็นไปได้
ครับ
มันจะมีมุมนี้อยู่ครับ เพราะฉะนั้นถ้ามุมนี้แข็งแรงอ่ะ มันเหมือนกับ อ่ะ ให้นึกถึงภาพผู้ใหญ่สองคนที่มีวุฒิภาวะแล้วกัน
ครับ
ถ้ามีวุฒิภาวะ คนสองคนคบกันน่ะ มันเหมือนกับเขาจะแยกแยะได้ว่าอะไรคือจริงอะไรคือไม่จริง ฉะนั้นในส่วนที่จริงอ่ะ คือส่วนที่จะกระชับความสัมพันธ์แล้วสร้างต้นทุนความสัมพันธ์ที่ดีเสมอ จริงๆบทบาทเขาเรียกว่า เอ่อ จุดประสงค์ความสัมพันธ์ที่ดีจริงๆในเรื่องความรักอะครับ คือถ้าเราคบใครอะ แล้วเรารู้สึกแบบเรา เรารักตัวเองมากขึ้น เราเป็นตัวเองมากขึ้น เราเติบโตขึ้น เรารู้สึกเรา เราเป็นผู้ใหญ่ขึ้น เรามีวุฒิภาวะขึ้น อันนี้คือสัญญาณว่าความรักในเฮลตี้
อืม โดนใจอยู่คำหนึ่งก็คือว่าเขาบอกว่าถ้าเรามีวุฒิภาวะ
อืม
แล้วก็เราได้มีโอกาสได้ตกลงกันก่อน
อืม
ผมว่าเนี้ยก็คือรู้สึกว่าโดนประสบการณ์ตัวเองอันหนึ่งก็คือเรารู้สึกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่ช่วงชีวิตหนึ่งที่เราได้มีโอกาสตัดสินใจที่จะคบใคร
อืม
สักคนหนึ่งแล้วก็เราตกลงกันก่อน
อืม
เรามาคุยกันเริ่มต้นว่าโอเคเราตกลงเรียนรู้กันนะจะใช้เวลาเรียนรู้กันนะถึงพอเราเรียนรู้กันมาได้สักพักหนึ่งในเวลาที่เหมาะสมแล้วพอถึงจุดปลายทางถึงแม้จะตกลงที่จะแยกกัน
อืม
มันก็กลับมาเป็นเพื่อนกันได้อย่างดีเพราะว่าเราเข้าใจว่าก็มันไม่ใช่
ถูกต้อง ใช่ ก็เท่านั้นก็เหมือนผู้ใหญ่สองคน
ใช่ไหมครับ
ถ้าคิดว่าพอถึงจุดหนึ่งเราให้โอกาสทั้งตัวเองและเขา ในช่วงเวลาหนึ่งที่ตกลงกัน มันแฟร์ไง
อืม
แล้วถ้ามันไปไม่ได้จริงๆ หรือมันไม่ใช่ มันไม่ได้ว่าเธอผิดหรือฉันถูก แต่ทั้งสองคนคิดแล้วว่า อ้อ มันยังไม่ ไม่คลิกอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่ มันก็จะไปในรูปแบบอื่นแทน เช่น มันก็จะ มันก็จะพอสในเรื่องของการเราไม่ไปต่อในฐานะคู่รักนะ แต่เฮ้ย เราสนิทกันมาขนาดเนี้ย
อืมใช่
เราเป็นเพื่อนที่ดีกันมากๆเลยอ่ะ ก็จะกลายเป็นเพื่อนสนิทเราคนนึงไปเลยก็ได้
ใช่คืออยากดูแลกันต่อไปอยาก
ซึ่ง ดีเอาจริงๆดีกว่าหลายๆเคสด้วยซ้ำ
ใช่ไหมครับ
เพราะว่าจริงๆสุดท้ายต่อให้เป็นคู่รักอ่ะ ถ้าสังเกตดีๆนะครับบอส คือคู่รักสุดท้ายแล้วอ่ะ พอถึงจุดนึงอ่ะ มันก็คือเพื่อนกันอยู่ดี
ครับ
สุดท้ายเราจะค้นพบว่าคนแบบนี้แหละที่เราอยากได้มาไว้ในชีวิต
อืม
อ่ะ ถูกไหมล่ะ
ใช่ครับ
อ่า เพราะฉะนั้นการ การอยากได้คนแบบไหนมา มันขึ้นอยู่กับว่าวันนี้คุณสร้างความสัมพันธ์กับคนรอบตัว แบบไหน บนขอบเขตไหน เห็นไหมว่าบนบาดแผลตัวเองไหม คือมันจะมีสเต็ปพวกเนี้ย คือหนึ่งต้องดูก่อนว่าแบบไม่ใช่มีแฟนเพราะว่าอยากมีแฟนเหมือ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 นแพชูชีพอะ
อืม
เช่นเพราะคนอื่นเขามีกันแล้วฉันไม่มีฉันรู้สึกเป็นปมด้อยอย่างเงี้ยอันนี้ก็เอาละมีบาดแผลหรือแบบฉันไม่เคยมีใครรักเลยตั้งแต่เด็กฉันเลยต้องหาใครก็ไม่รู้เกาะไว้เพื่อให้คนรักฉันอันนี้ก็แพ้ละเพราะสุดท้ายถ้าไม่จัดการเรื่องพวกนี้ในตัวก่อนน่ะคุณไปรักใครอ่ะคุณกำลังเอาเขาเป็นเหยื่อ
อืม
โดยที่คุณไม่รู้ตัว
ใช่เลยครับ
และรูปแบบความสัมพันธ์แบบนี้มันยากที่จะไปต่อได้อย่าว่าแต่ความเป็นเพื่อนเลย
อืม
มันยากเพราะว่าคุณยังยังไม่เข้าใจตัวเองตั้งแต่ต้นเออ
ล่าสุดมีน้องมาปรึกษาครับพี่มีเคสเคสหนึ่งคือ
อืม
ก็ตกลงพูดคุยเรียนรู้คือไม่ได้เป็นเพื่อนกันมาก่อน แต่ก็มาคบกันตกลงเรียนรู้เรียนรู้ซึ่งกันและกันไปใช่ไหมครับ แต่พอมันเริ่มไม่แมท
อืม
เริ่มไม่มีอะไรที่แบบว่าไม่ลงรอยหรือแบบไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง
ครับ
ซึ่งกันและกันก็เลยตัดสินใจที่จะแยกกัน
อืม
แต่ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็พยายามที่จะรู้สึกว่าเพิ่งเห็นข้อดีกลับเข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเอ่อ return
อ๋อ
แต่อีกฝ่ายนึงเนี่ยก็ไม่มีความรู้สึกนั้นแล้ว
โอเค
เราฝ่ายเนี้ยควรจะทำยังไงครับ
ฝ่ายที่ยังอยากกลับไปเหรอ
ไม่อยากกลับไปแล้ว
อ๋อไม่อยากกลับไปพี่ว่าเขาก็ไม่ต้องทำอะไรนะ <laughs> เพราะว่าชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาอีกฝ่ายหนึ่งที่น่าจะไม่หยุดคือน่าจะเป็นอีกฝ่ายมากกว่าที่อยากกลับมา
อ่า เขาจะไม่หยุด
ใช่แต่ว่าเขาก็จะเขาก็จะพยายามกลับเข้ามาแต่สุดท้ายแล้วเรื่องความรักต้องเข้าใจพื้นฐานอย่างนี้ก่อนความรักเป็นเรื่องคนสองคน
อ่า ครับ
คุณไม่สามารถที่จะมีความสัมพันธ์ได้ด้วยตัวฝั่งใดฝั่งคนใดคนหนึ่งคนเดียวถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นเรื่องคนสองคนคนสองคนต้องตกลงปลงใจจะไปด้วยกันต่อในรูปแบบความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่อันนี้ในกรณีคู่รักจริงๆอ่ะการที่เขาไม่อยากไปต่อในเชิงคู่รักไม่ได้แปลว่าเขาเป็นเพื่อนต่อไม่ได้นะแต่ตอนนี้เท่าที่พี่ได้ยินคือคนนี้ดันมีความต้องการอยากจะกลับมาเป็นคู่รักกับเขาแต่เขาไม่ได้ต้องการไง
ใช่ อืม
ฉะนั้นยังไงมันก็ไม่เกิด
อย่างนี้ต้องเคลียร์ไหม
เคลียร์ต้องถามว่าเคลียร์ใครก่อน
ต้อง ต้อง ต้องคุยเคลียร์กันไหม
สื่อสารได้แต่ไม่ได้การันตีว่าทั้งสองคนจะเข้าใจตรงกันนะ
อ่า อืม
มันต้องเห็นตัวเองก่อนแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่หรือมีวุฒิภาวะคุยได้อยู่แล้วมันเหมือนเวลาเราไปแอบรักคนคนหนึ่งแล้วเขาไม่ได้ชอบเราอะเราจะไงอะคือแล้วมันมันมันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีแต่ว่าแล้วเรากำลังทำอะไรกับตัวเอง
อ่า
มุมมองหนึ่งที่พี่มักจะให้เสมอคือเรามีสิทธิ์รักเขานะเขาก็มีสิทธิ์ไม่รักเรานะแต่ถามว่าแล้วความรักนี้จะกลับมาเสริมสร้างชีวิตเรายังไงต้องตอบให้ได้ก่อน
อืม
ไม่ได้แปลว่ายังหวังใจกับเขาไม่ได้นะเราหวังได้ในขอบเขตและในสิทธิ์และให้เกียรติเขา
ครับ
แต่เขาก็มีสิทธิ์อาจจะไม่รักเราตลอดชีวิตก็ได้นะคุณพร้อมรับผลนั้นไหม ถ้าพร้อมก็ไม่มีปัญหาหรอกจะรักเขาฝ่ายเดียวแต่ไม่ได้ไปลุกล้ำชีวิตเขาอ่ะ
ครับ
ไม่มีใครว่าแต่คนส่วนใหญ่ถ้าไม่เห็นขอบตรงนี้ครับมันไม่มีขอบเขตอ่ะมันเหมือนไปรักเขาแล้วก็พยายามแบบไป
อา
ลุกล้ำชีวิตเขาอ่ะไปตาม เนี่ยเช้ายันเย็นไปแอบส่องแอบดูแบบมันน่ากลัวนะ
อา
สำหรับอีกคนนึงอ่ะ
<chuckles>
นึกออกใช่ไหม
ครับ
เออเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันเป็นเส้นบางเหมือนกันที่ต้องเคารพก่อน
อา
เพราะว่าไม่มีใครบังคับความรู้สึกกันได้ แต่สุดท้ายเจ้าตัวคนนี้ที่แอบรักข้างเดียวต้องกลับมาถามว่าแล้วเราจะอยู่ในโหมดนี้นานแค่ไหน เพราะว่าการที่คุณเป็นแบบนี้คุณก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้ตัวเอง ในการมีความรู้สึกนี้กับคนอื่นๆอีกนะ
อืมใช่
คุณรับผลนั้นได้ไหม
ครับ
คุณอาจจะต้องเสียเวลาอีกสามปีห้าปีสิบปีกับการรักเขาฝ่ายเดียวซึ่งไม่มีใครว่าหรอก
อา
แต่คุณต้องรู้ว่ามันมาพร้อม consequence หรือผลกระทบบางอย่าง
ครับ
ที่คุณต้องรับผิดชอบ
ในทางของคริสเตียนเนี่ย พวกเราเชื่อพระเจ้าเนี่ย
อืม
เราก็จริงๆเราพอเรามีตกลงรักกันแต่งงานกัน จริงๆเราไม่อยากให้เลิกลากันเนาะ
เป็นหลักการอยู่แล้วด้วยครับนั่นคือเหตุผลที่ทำไมว่าการแต่งงานเป็นเรื่องใหญ่มากในพระคัมภีร์
อืม
มันไม่ใช่อยู่ดีอยากจะแต่งก็แต่งเหมือนคนสมัยนี้เนาะจะแต่งปุ๊บอีกสามเดือนเลิกอย่างเงี้ย
ครับ
คือในมุมมองของของคริสเตียนเราเชื่อว่าการแต่งงานมันไม่ได้มาจากคนสองคนเท่านั้น
อืม
แต่ว่าพระเจ้าเป็นประธาน
ครับ
คือถ้าพระเจ้าเป็นคนนำสองคนมาผูกพันกันอยู่ดีคุณจะไปหักล้างเองด้วยตัวคุณเองไม่ได้อะ ถ้าพระเจ้าไม่ได้อนุพระเจ้าไม่ได้อยู่เนี้ยอนุญาตอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยมันจึงกลับมาเป็นการบ้านของผู้เชื่อทั้งคู่ว่าแล้วคุณมั่นใจแค่ไหนว่าคุณจะไปกันได้ตลอดรอดฝั่ง จริงๆแบบที่ไม่หลอกตัวเอง
อืม
และอยู่ในอารมณ์ที่หวือหวา นั่นคือเป็นเหตุผลที่ทำไมคริสเตียนเราก็ยังคงมีค่านิยมและยังคงเชื่อว่าอดทนหน่อย ไม่ต้องรีบมากก็ได้คือแบบเพื่อเอาให้มันชัวร์
อืม
เพราะว่าเราหนึ่งเราจะไม่เสียเวลา
ครับ
สองคือถ้ามันใช่อ่ะมันก็จะเป็นพร มากกว่าอยู่คนเดียว เออแล้วมันจะไม่กลับมาทำร้ายชีวิตของเราและเขาโดยไม่จำเป็นแล้วมันก็ไม่ต้องรับผลกระทบพ่วงเช่นมีลูกออกมาอีกหรืออะไรอีกต่างๆเนี่ยมันมันต้องไป
อืม
จัดการตลอดชีวิตอ่ะ ถามว่าถ้าเกิดเรามองผลกระทบระยะยาวจริงๆอ่ะมัน make sense มากอยู่แล้วว่าทำไมพระคัมภีร์เตือนเรื่องนี้ชัดเจน
ครับ
ให้เราระมัดระวังแล้วก็อดทน ฉะนั้นเนี่ย พี่ว่ามันเป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะว่าเรามองมุมนี้ยังไงและคนสองคนที่ต้องตกลงกันอย่างจริงใจ
อืม ครับ
และมีพระเจ้าเป็นศูนย์กลาง
อืมนี่สำคัญ
พอถ้าไม่มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางนะมันก็จะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางอ่ะอารมณ์มันก็จะขึ้นมาอีก
ครับ
แล้วมันก็จะต้องไปรับผลกับสิ่งที่ตัวเองไม่อยู่บนความเป็นจริง ในที่สุดซึ่งก็โทษใครไม่ได้แต่พระเจ้ายังรักนะ
อา
พระเจ้าก็จะยังดูแลเท่าที่สภาพจะเป็นไปอ่ะ
เพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องให้เวลาในการเรียนรู้ซึ่งกันและกันตกลงกัน
เออ ดีกว่า
แล้วก็กว่าจะตัดสินใจที่จะร่วม
ถูก
ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน
เหมือนพระคัมภีร์บอกไงถ้าคุณคิดว่าอยู่คนเดียวแล้วดีกว่าพระคัมภีร์ก็ไม่ได้ห้าม ถูกไหมครับเป็นโสดไม่ได้บาปนะ
อืม
แต่ถ้ามีชีวิตคู่แล้วดีกว่าอยู่คนเดียวเกิดผลมากกว่าแล้วมันเติมเต็มชีวิตคุณมากกว่าก็มีไป
ครับ
แต่ต้องถามเขาด้วยนะ
อา
<laughs> อย่าคิดเองคนเดียว แล้วก็ไปลากใครเข้ามาอย่างเงี้ย
อา
เออ มันก็น่าสนใจในเรื่องการเติบโตภายในของเราก่อน
ถ้าเราเตรียมการดีๆ เรียนรู้กันดีๆ การเลิกราก็ไม่ใช่ปัญหาที่จะทำให้สูญเสียความสัมพันธ์
พี่ว่าถ้าพระเจ้านำนะ คนที่ต่อให้แบบไม่อยากไปด้วยกันน่ะ พระเจ้าก็จะให้ไปด้วยกันได้
อืม
เราจะรู้ด้วยตัวเราเองว่าอันนี้มันไม่ใช่มาจากเราอะ
ครับ
แต่พระเจ้า พระเจ้า พระเจ้าจะสำแดงว่านี่คือคู่น้ำพระทัยที่พระเจ้าอยากให้เราอยู่และใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน บางคนอยากแต่งงานแทบตายก็ไม่ได้แต่ง บางคนไม่อยากแต่งงานเลยก็ได้แต่ง
อืม
เขาเข้าใจเดเลม่านี่ไหมเพราะฉะนั้นน่ะ
ใช่ครับ
ให้ระมัดระวังดีๆว่าตอนนี้เรากำลังถูกกระตุ้นเร้าด้วยอะไร
ครับ
ครอบครัวเหรอ เพื่อนฝูงสังคมค่านิยม สุดท้ายมันต้องกลับมาว่าเรากับพระเจ้าว่ายังไง มันไม่มีอะไรช้าหรือสายเกินไป เพราะพระคัมภีร์ก็บอกว่าสุดท้ายคู่รักก็จะกลายเป็นพี่น้องบนสวรรค์ คุณไม่ได้เป็นสามีภรรยากันตลอดนิรันดรนะ
อือฮึ
ไม่ใช่นะ มันอยู่แค่บนโลกนี้
ซึ่ง ซึ่งหลาย
สุดท้ายเออ
ๆคนก็คือเริ่มต้นและจบเนี่ย ยังไม่มีพระเจ้าเข้ามาเลยเนาะ
<laughs> โอ้ อันนั้นก็ตัวใครตัวมันนิดนึง <laughs> เออ
<laughs> ใช่ไหมครับคือคือเราต้องฝึก เราต้องเรียนรู้ที่จะขั้น ตั้งแต่ขั้นตอนเริ่มต้น ต้องมีพระเจ้าแล้วก็เดินเคียงคู่ไปเรื่อยๆ
จริงๆพระเจ้าไม่ได้อยากจุนจ้านชีวิตเรานะ อันนี้คือสิ่งที่เรียนรู้นะ แต่ก่อนเรารู้สึกแบบ
ครับ
อุ๊ย พระเจ้าทำไมต้องมายุ่งกับเราทุกเรื่อง ขอบางเรื่องเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ได้เหรอ
ครับ
แต่จริงๆแล้วอ่ะ ถ้ามามองพิจารณาดีๆอ่ะ มันคือเพื่อประโยชน์ของเราเองคนเดียวเลย
อืม
ถ้าพระเจ้าไม่รักเราขนาดนี้ พระเจ้าไม่ ไม่มายุ่งอะไรกับเราเยอะหรอก ฉะนั้นน่ะ ให้มองมุมนี้ให้ออกก่อน
ครับ
เราให้โอกาสตัวเองได้เติบโต เพราะสุดท้ายการเติบโตภายในสำคัญที่สุด
อ๋อ
การมีชีวิตคู่ก็เพื่อที่เราจะเติบโตเป็นเหมือนพระเจ้ามากขึ้น
ใครที่กำลังคิดจะจะเลิกกันอยู่นะตอนนี้
<laughs>
<laughs> อยากจะให้กำลังใจและก็ลองเรียนรู้กันใหม่
โอ้
ลองตกลงกันใหม่ แล้วก็พูดคุยกันใหม่ ดีไหมครับ
จริงครับ การสื่อสารช่วยเสมอ แต่ต้องยึดที่ความรักของพระเจ้าเป็นหลักแล้วก็มองส่วนดีของกัน
อืม ครับ ทุกความสัมพันธ์ก็สวยงามเนาะ ถึงแม้ก็จะเลิกกัน แต่ยังไงก็ยังไงพยายามเนาะ
อ่ะ ถูกต้อง
พยายามที่จะพูดคุย เพราะพระเจ้าสอนให้เรารักกันอยู่แล้ว
ใช่ถ้ามันอยู่บนพื้นฐานความสัมพันธ์ที่ถูกต้องและความรักของพระเจ้านะ ไม่ว่ามันจะออกมาแบบใช่ไม่ใช่ไปต่อหรือไม่ไปอ่ะ มนุษย์นี่แหละไปตีความว่ามันสวยไม่สวย
ครับ
มันไม่มีหรอก มันมีแต่ความสัมพันธ์ที่เสริมสร้างหรือไม่เสริมสร้าง ต่อให้เลิกกันแล้วชีวิตถูกเสริมสร้าง
ครับ
แล้วทำไมอ่ะ
อืม
มัน มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเลิกกันหรือไม่เลิกกัน แต่เลิกกันแล้วเราต่างคนต่างโตมากกว่า
ครับ
เออ ทำไมไม่เอาล่ะ อันนี้ในกรณีที่ยังไม่ได้แต่งงานนะ เออ ฉะนั้นมันคือโอกาสในการเติบโตของเราในทุกความสัมพันธ์
เยี่ยมเลยครับ
อืม
เชื่อว่าผู้ชมในวันนี้นะครับ ใน ใน ในเทปนี้เนี่ย เราจะได้มีโอกาสได้นำไปปรับใช้ในชีวิตของความสัมพันธ์ของแต่ละคนอยู่นะครับ และจริงๆแล้วนะครับ ใน ช่อง YouTube นะครับของ ซี บี เอ็น ประเทศไทยเนี่ยเราก็จะมีรายการต่างๆ
เยอะเลย
ที่จะแบ่งปันให้ทุกคนได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันในความสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสัมพันธ์กับพระเจ้าเนาะเราก็จะมีรายการเกี่ยวกับคำอธิษฐานนะครับที่สามารถที่จะเปิดทุกเช้าแล้วก็อธิษฐานไปกับพวกเราได้นะครับและรายการหนึ่งที่อยากเรียนรู้ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงจากพระเจ้าเนี่ยก็สามารถเปิดรายการ
ใช่
Reset แล้วก็จะมีหลายคนที่จะมาแบ่งปันประสบการณ์
โอ้ชอบมากเลย อืม
ที่มีกับพระเจ้าได้นะครับ
มันก็จะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นเนาะในมุมมองของประสบการณ์ชีวิตคนอื่น
ใช่ครับ และถ้าใครอยากจะมาฟังข้อข้อคิดดีๆกับพี่เบสนะครับ ก็รายการ
<laughs>
สถานีนานา
ได้นะครับ หรือมีประเด็นอะไรแบบว่าอยากส่งเข้ามาแบบน่าสนใจเนาะ ก็จริงๆอยากให้ทางบ้านส่งเข้ามาด้วย เพื่อร่วมพูดคุยนะ
ใช่ครับ
มีประเด็นที่ใกล้ตัวเราเยอะ แล้วมันสำคัญมากๆกับเราจริงๆครับ
ใช่ครับ แล้วก็มีคอมเมนต์ได้นะครับ ดูไปฟังไปสามารถกับคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อยากจะแนะนำอยากจะให้เราได้ปรับเปลี่ยนหรือปรับเปลี่ยนแปลงอะไร
ใช่
แล้วก็ให้เหมาะกับอยากฟังอะไรอยากรู้เรื่องราวอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ
ยินดีครับ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดเรามี Helpline ด้วยเนาะที่ทุกคนสามารถโทรเข้ามาปรึกษา แล้วอาจจะระบายอยากพูดคุยเรื่องราวต่างๆของชีวิตทำได้เสมอนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ ก็โทรกันเข้ามาได้
มีคนรอพูดคุยอยู่นะครับ
แน่นอน
ได้ครับ
โอเค งั้นท้ายสุดนี้ ไงพี่ขออนุญาตอธิษฐานเผื่อ
ดีมากๆเลยครับ
เนาะก่อนที่เราจะจบรายการในวันนี้นะครับทุกคนอธิษฐานเผื่อด้วยกันนะครับ
ครับ
พระเจ้าที่รักครับ เราขอบคุณสำหรับการพูดคุยในเรื่องความสัมพันธ์ เพราะเรารู้ว่าความสัมพันธ์เป็นพื้นฐานของทุกสิ่งบนโลกใบนี้ พระเจ้าสร้างเราขึ้นมาก็เพราะว่าพระองค์อยากจะมีความสัมพันธ์กับเราก่อน และเรารู้เสมอว่าถ้าเรามีความสัมพันธ์กับพระองค์อย่างถูกต้องและดี และเราเติบโตขึ้น แล้วเรารับรู้ได้ มันก็จะนำมาซึ่งความสัมพันธ์ต่างๆ ที่จะอยู่ในทิศทางที่ทำให้เราได้เติบโตและเป็นเหมือนกับพระองค์มากขึ้นพระเจ้าไม่ว่าวันนี้จะมีคู่รักใดๆก็แล้วแต่ที่กำลังฟังอยู่ อาจจะอยู่ในช่วงสเตจหรือขั้นตอนไหนก็แล้วแต่ เราเชื่อว่าความรักของพระเจ้ายิ่งใหญ่ และทรงโปรดดูแลพวกเขา ขอให้ทุกมิตรภาพและความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนั้นจะนำมาซึ่งพระพรสู่ชีวิตของแต่ละคน อย่าลืมให้เราเองนั้นมีความรักของพระองค์เป็นศูนย์กลางก่อน แล้วเราจะสามารถพูดคุย สื่อสาร แสดงออกถึงความรัก และเข้าอกเข้าใจกัน เพราะเรามีพระเจ้าในชีวิตเหมือนกันพระองค์เจ้าข้าหรือในความสัมพันธ์ของคนอีกมากมายที่เขาอาจจะไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าในวันนี้ ก็ขอให้เขาเห็นความรักที่พระองค์มีอยู่ในตัวเขา ที่พระองค์สร้างขึ้นมาตั้งแต่แรก จะผลิบานออกมาจากชีวิตของเขา และใช้ส่วนนี้ในการพูดคุยกันต่อกันได้เช่นเดียวกัน พระองค์เราเชื่อว่าทุกความสัมพันธ์ในโลกที่เกิดขึ้นนั้น ถ้ามาจากพระองค์จะเป็นความสัมพันธ์ที่เสริมสร้าง และจะทำให้ชีวิตของเราเองนั้นเติบโตขึ้น และมากที่สุดก็คือเป็นเหมือนกับพระเยซูคริสต์หรือเหมือนกับพระเจ้ามากขึ้นพระเจ้าขออย่าเราเอาอารมณ์ตัวเองเป็นที่ตั้งเป็นที่ยึดเป็นหลัก แต่ขอให้เราเองนั้นฟังเสียงของพระองค์เข้ามาค้นหาแสวงหาสิ่งที่อยู่ภายในชีวิตของเรา และพูดคุยกับพระองค์มีประสบการณ์ส่วนตัว แล้วเราจะรู้ว่าความสัมพันธ์ไหนที่ใช่ ความสัมพันธ์ไหนที่เสริมสร้าง ความสัมพันธ์ไหนที่จะไปต่อ ความสัมพันธ์ไหนที่ต้องหยุดในวันนี้ ความสัมพันธ์ไหนที่จะพาเราไปสู่น้ำพระทัยของพระองค์ ขอให้พระองค์สำแดงกับเราเสมอในทุกจังหวะเวลาชีวิตของเราด้วย เราฝากทุกความสัมพันธ์ไว้ในความรักของพระองค์ด้วยกัน อธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
เอเมน โอเคครับ งั้นเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับประเด็นต่างๆ ที่ต้องรอดูว่าจะเป็นเรื่องอะไร แล้วบอสกลับมาอีกนะครับ
ครับ อ๋อ แน่นอนครับ
อ่า
อ๋อ เราจะได้มาพูดคุยเรื่องความรักในแง่มุมต่างๆอีก
ให้ปล่อยไปมีประสบการณ์ แล้วก็กลับมาคุยกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน
<laughs> ขออนุญาตไปเรียนรู้
โอ้แต่ชอบมากขอบคุณมาก
นะครับแล้วมาพบกันในหัวข้อถัดๆไปได้เลยนะครับ
ครับผมกับสถานีนานานะครับ วันนี้ลากันไปก่อน พระเจ้าอวยพรนะครับ
สวัสดีครับ